ต้องไปหายังไงนะ
ไปหาน้ำไหล
เขาสูบขึ้นใส่หน้าไปเลยมันจะเป็นไรไป
ว่าสิบ่เว้า
น้ำใส่ขึ้นมาได้ก็สูบขึ้นหน้าไปแล้ว ก็สูบขึ้นหน้าไปมันสีใสไหล
คนก็พูดถึงว่า ไปหน้าหมดแล้ว
ซึ่งน้ำลงน้ำมาทันเหรอเนาะ
นี่
นั่นน่ะ
เห็นลุงพลไหม เห็นลุงพลไหม เอาได้ยินไหมเห็นเห็นลุงพลไหมที่อยากเห็นลุงพลน่ะ ไม่เห็นบอก โอ้ ไม่รู้เรื่องมันอยู่ตรงนี้แหละ
หาอย่างเดียวนี้
เพื่อนว่าน้ำไหล เห็นลุงพลไหมล่ะเห็นลุงพลไหมนั่นอยากเห็นลุงพลน่ะ
ไปเลย
เว้นเพื่อน อ่ะแสดงว่าไม่ได้ยินเนาะ ไม่ได้ยินเนาะที่เจ้าว่าจะไป อ้าวก็คุยได้อ้าว ว่าเจ้า ว่าเพื่อนจะให้
ดูอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีน้ำมันมีอยู่ไหลอยู่ตรงนี้มันน้ำแห้งหมดแล้ว
ดูอะไร
แวน ก็ถามมา
นี่ก็ยัง
อ้าวเพื่อนว่า อ่ะก็จะเข้าใจ
หน้าได้เนี่ยมันหน้าเลย ลงมาดูอะไรครับ
อ้าวน้อง ดูอะไรครับ อ้าวนี่
ต้นผู้ได้เห็นบ่เห็นบ่ต้นผู้เหยียบบนเหนือต้นไม้เอาเหยียบมาเอา
ต้นไม้
เหยียบมาเอาต้นผู้เหยียบบนหลัง
อุ้ยไหนต้นพวก
โอ้
อุ้ยตาย
ยางอย่างเดียวคนนี้มันมองว่างเอา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมยางอย่างเดียวคนนี้มันนั่นน่ะ
เห็นแล้วครับ
ระวังมือนเด้อป้าเอ้ยจะพะลงไปเห็นหยังหั่น
โอ้ยนี่นะน้องของเจ้านะนี่อ่ะ
เฮ้อ จะจะลงไปเฮ็ดอีหยังป้าอยู่หั่น
โอ้ยมันไม่เห็นละมันอันนั้นอ่ะ
อะไรเห็นอะไร
เห็นน้ำไหลนี่
น้ำไหลอะไร
น้ำที่ว่ามันผุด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 นะ
มันไม่มี
อืม
น้ำอะไรจะมาผุด
อันนี้ก็ห้องน้ำเนาะ
น้ำขุดอะไรครับ
น้ำแตกบ่อก็เห็นไปอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยน้ำแตกบ่อกับหมดแล้วหลังภูหมดแล้วน้ำบอกบ่อ
เห็นบ่
บ่อน้ำหมู่บ้านนู่นแล้วนู่น ห่างไปอีกยี่สิบกิโลนู่นแล้ว
มันน้ำไหลนิดเดียวโอ้ อยู่นี่มันไม่มี มันมีอยู่ในนั้นแหละมันซึมออกแล้วมานี่น้ำไหลมันเป็นห้วยเนาะ
ใช่
มีปลาเยอะดูเดี๋ยวนี้
มันก็บ่ซึมแล้วอันนี้มันก็น้ำมันตกมาแต่เทิงหันมันอยู่นี้ก็ย่ำน้ำมันเนาะย่ำน้ำมันก็มีสิแล้ว
ว้าไก่สิเลวแล้วเนาะ
ครับ ย่ำน้ำมันเป็นแบบนี้ละ
เนาะ
อืม
อืม
แนมไปทางฝั่งนั่นเขาเจ้าดำหน้าแล้วมีแห้งยาวๆแทนเขาเจ้า
เอาคุยได้นี่คุยได้
คุยเลยครับได้ยินอยู่คุยอะไร
ได้ยินเพราะว่าเปิดก็เปิดอันนั้นเด้ ร้อน
คุยอะไรครับ ครับ ครับ ว่าไงครับ ครับ มันไม่มีครับ
น้ำแตกบ่อได้อยู่อยู่ตรงนั้น
อืม อืม
โอ้ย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 
เอาอีกแล้ว
โยงโยง
เขายิ่งทำตัวเป็นผู้พิเศษอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็ยิ่งว่าเป็นผู้พิเศษไปทั่วหมด
โอ้ยมาเบิ่งแหละ ผู้ใดมาเมื่อเช้านี้ค่อยไปนานะคือเขาว่ามาเปิด
ไม่ใช่
อยู่นี่มันมีอยู่บ่
มันไม่มีหรอกพี่มะพร้าวแว่น แว่นน้ำหอม มันไม่มีหรอกน้ำผุดอะไรที่ไหนมันจะมี
มันไม่มี ลุงพลบอกว่ามันไม่มี มันซ่วมโอ้ยกวางอยู่ทีนี่ มาเบิ่งเดี๋ยวนี้เนาะกวางได้
ผมอยู่นี่มาตั้งแต่ปีสองสองห้าสี่เจ็ด
สองห้าสี่เจ็ด
แล้วมาซื้อที่แล้วมาอยู่ที่ตรงเนี้ยสองห้าห้าเจ็ด ยังไม่น้ำผุดสักบ่อเลยตรงเนี้ย
ยังไม่มีน้ำผุด
แม่นบ่สังเกตเบิ่งบ่นาย
โอ้ยนี่
ไปสังเกตเบิ่งแหน่เด้อ
อ้าว
ไปไปไปหาไปไปไปหาไป ไปหาไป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 หา
บ่เห็น
ไปสังเกตเบิ่งแหน่เพื่อเพิ่นพุดคือจังเพิ่นว่า
โอ้ย เดินทางอ้าวกาแฟก็สวย
เออมากาแฟเรางามคือหยังพ่อแม่เอ้ยพุ่นน่ะ
มีกาแฟด้วย
เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ จักหน่อยก็บ่ได้อั่นซื้อกาแฟแล้วพุ่นน่ะมากาแฟอยู่นี่งามๆเด้อป้า
กินนี่ยังเด้ไก่เอ้ยอู้ยเปียกหมดไก่
นวล ป้ามานานหรือยัง
ไปลงไปหันหน่อยเดียว
เหรอ
ฮัลโหล มันไม่มีคลื่น
<laughs> ไม่มีสัญญาณจริงๆ
เออไม่มีสัญญาณสัญญาณมันไม่ถึง
อืม
สัญญาณไม่ถึง
เออ ว่า
จะขึ้นมันไม่เสถียร
ขึ้นมาเดี๋ยวลื่นเพราะว่าโคลนตมเยอะ
เดี๋ยว ลุงพลจะไปไหนแล้ว
โมโหคือกัน จักสิไปใส่
เนาะ
แล้วก็ไปเมื่อกี้แล้วมาขนไม้อะเนาะ
อืม
แล้วมาขนไม้อันนั้นทะ
โล
แป๊บเดียวหนึ่งโนรทายน้อยน้อยเดียวนึงแล้วขนบุมบัมบุมบัมผู้เดียวแล้ว
เออแล้วก็คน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 
อันนี้ละเทินไว้น่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนั้น
ที่ไหน
นั่นแล้ว นี่นะคะลุงพล ลุกขึ้นมาก็มาเก็บไม้นี่นะคะท่อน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 เรียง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 ไว้อย่างนี้นะคะ ตอนแรกป้าออนก็ไม่กล้าถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะนี่นะคะ พอป้าออนพอ
แค่นี้เนาะ
พอลุงพลเก็บเรียบร้อยแล้วป้าออนถึงได้
มันอึกอึกอักอักอีกแล้ว
ได้ถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะนี่นะคะ ลุงเขาก็จะเก็บมาเรียงเรียงไว้ให้เป็นระเบียบอย่างนี้นะคะ
จ้า มัน เหมือนกับว่ามันสัญญาณมันไม่ดี
นี่นะคะ ป้าออนเห็นป้าออนเห็นลุงพลมาเก็บท่อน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 เรียงเรียงไว้อย่างนี้ก็ยังโอ้ย
เก็บไว้
ว่าจะมาช่วยอยู่แต่ก็ยังว่านะคะ
เขาไม่ให้ช่วยหรอก
เออเขาทำเขาเอง ป้าออนก็เลยจับกล้องมาก็เลย ถ่ายล่าสุดให้เห็นเห็นนะคะนี่นะคะ
นะ
เขาโยนโยนขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ทำอีกเนี่ยรั้วนี่นะคะรั้วนี่ก็ เดี๋ยวช่างก็จะทำอีกนะคะตอนนี้ช่างก็ยัง
โอ้ยไม่ถ่ายแล้วหรอกค่อยลบแล้วเด้อ
ติดฝ้าให้นะคะติดฝ้าให้อยู่นะคะ
ค่อยลบแล้ว เดี๋ยวค่อยดืนดืนรอถ้าบอกให้เราลำตรงนี้มันจะลำได้บ่
ก็คงได้ป้า
นี่ตรงนี้น่ะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำให้ นั่นเดี๋ยวก็ทำได้นะป้านะ เดี๋ยวก็ได้ลำ ระวังด้วยล่ะป้า
เออนี่แหละเขาให้ลำตรงนี้น่ะ
เออ เออ
เขาบอกว่าเสียหญ้าออก เออมาเดินดูเร็ว
อืม ค่ะ
อืม
ป้านั่นแหละระวังล้มด้วยล่ะ
เออ
เออ ก็ต้นไม้นี่ก็มีแต่ต้นลุงพลเอามาปลูกนะป้ามีแต่ต้นที่ว่า
เออนั่นแหละนี่ แล้วเราจะไปเสียออกอุ้ยเราก็ด่าตายเลย
ต้น นั่นแหละต้นไม้คุณ เอฟ ซี ส่งมาให้ปลูกเนี่ย กำลังขึ้นงามเนาะ ถ้าเราดาหญ้าออกเสียหญ้าออกหน่อยๆก็คงจะขึ้นพึบๆนะคะเนี่ยต้นไม้นี่นะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ ก็ป้าออนก็ ไม่กล้าถ่ายลุงเนาะเวลาตอนลุงพลเขายกไม้ยกอะไรขึ้นวุบวับวุบวับป้าออนก็ คิดว่าโอ๊ยสงสารน้องนะคะสงสารน้องก็อยากเข้ามาช่วยน้องอยู่ แต่ก็ยังว่านะคะอืม นี่นะคะ ก็ถ้า คุณ เอฟ ซี ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะ